สวัสดีค่ะกิฟฟี่นะคะ เจอกับกิฟทั้งทีแน่นอนเลยนะคะกิฟก็ต้องมีตัวช่วยดีๆ มาพร้อมกับสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับค่ะ ที่วันนี้นะคะ จะมาเอาใจช่วยหนุ่มๆเลยนะคะ ในการมัดใจสาวๆให้อยู่หมัดกันเลยค่ะ กับกาแฟ Mountain Bird ตัวนี้เลยนะคะ ที่จะช่วยเพิ่มพลังให้กับน้องชายของพี่ๆกันเลยค่ะสำหรับนะคะใครที่รับชมคลิปนี้กันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มๆสาวๆนะคะ หรือโดยเฉพาะสาวๆอย่างเราๆนะคะ ห้ามนิ่งดูดายเด็ดขาดเลยนะคะ เคยเป็นไหมคะ บางทีแบบว่าแฟนของเราเนี่ยพาไปไม่ถึงฝั่งฝัน ทิ้งเราไว้กลางทางทำให้เราต้องแบบว่ารู้สึกหงุดหงิดขัดใจนอนไม่หลับกระสับกระส่ายตลอดทั้งคืนเลยกิฟเชื่อค่ะว่าสาวๆเนี่ยอาจจะเคยมีโมเมนต์แบบนั้นอย่างแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับคุณแฟนดี ส่วนหนุ่มๆก็เช่นเดียวกันนะ บางคนบอกว่าเนี่ยโอ้โหใจผมเต็มร้อยสู้มากๆ เตรียมตัวมาอย่างดีเลย แต่พอถึงเวลาเนี่ยน้องชายกับอู้ไม่สู้งานแบบดื้อๆเลยทำไงล่ะคะทีนี้ หรือบางคนแบบว่าโอ้โห สู้ได้แค่แป๊บเดียวจริงๆ ก็เกิดปัญหาลมปากอ่าวซะแล้ว ไม่แข็งไม่ถึกไม่ทนไม่สู้ สาวๆอุตส่าห์อาบน้ำปะแป้งแต่งตัวสวยรออย่างดีเลย ขึ้นขี่3วิจอบซะละ เป็นใครก็เซ็งเป็นธรรมดาค่ะ ถ้าถามกิฟเองนะคะ บอกเลยว่าเซ็งสุดๆไปเลยค่ะ หนุ่มๆคนไหนได้ยินแบบนี้แล้วนะคะ หรือว่าประสบปัญหาเหล่านี้อยู่ตอนนี้ กิฟฟี่แนะนำเลยค่ะ ต้องรีบหาตัวช่วยนะคะ ไปเสริมความสุขให้กับคู่รักของคุณแบบด่วนๆกันไปเลยจ้า และวันนี้นะคะ กิฟก็มีแนะนำกันเลยค่ะ กับกาแฟ Mountain Bird ตัวนี้กันเลยนะคะ ตัวนี้ทานง่ายชงง่าย อร่อยแล้วก็รสชาติดีมากๆเลยนะคะ ใครที่ได้ทานกาแฟของเราตัวนี้ไป บอกเลยนะคะว่าจะกระปรี้กระเป๋านะคะ เตะปิ๊บดังใน 30 นาทีเลยนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยเขายังช่วยดูแลในเรื่องของสุขภาพระยะยาวอีกด้วย เพราะส่วนผสมของกาแฟเนี่ยเขามีสมุนไพรเด็ดๆอีกหลายตัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระชายดำนะคะ ซึ่งช่วยบำรุง ฮอร์โมนเพศชายนะให้แบบ กันไปเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะยังมีสารสกัดจากรากปลาไหลเผือกด้วยนะคะ เก๋ากี้แล้วก็สารสกัดจากหอยนางรมค่ะนะช่วยให้คุณแบบคึกคักดึงดังปึงปังตลอดทั้งคืนอย่างแน่นอนเลยนะคะสำหรับวิธีการทานหรือชงเนี่ยคือไม่ยากเลยเพียงแค่เราใส่น้ำร้อนนะคะ แล้วก็เทกาแฟลงไปเพราะตัวนี้เป็นแบบสำเร็จรูปเลยนะคะ คนๆๆแล้วก็ทานแบบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ คือแบบว่าใครได้ชิมเหมือนกิฟเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าแบบติดอกติดใจอย่างแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะหนุ่มๆเนี่ยที่อยากพาแฟนของเราหรือว่าคู่รักของเราเนี่ยนะคะ ไปให้ถึงฝั่งฝันค่ะ โอ้โห ต้องรีบเลยนะคะ ใครสนใจเนี่ยนะคะ สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ มีติดไว้บ้านเนี่ยอุ่นใจแน่นอน รับรองได้เลยว่าสาวๆเนี่ยจะต้องติดอกติดใจฟินๆกับคุณไปในทุกคืนอย่างแน่นอนเลยค่ะ